ควรในการทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ที่มีขี้เกลือขึ้นมาฝากครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าขี้เกลือแบตเตอรี่เป็นแบบไหน นี่ เห็นไหมครับ นี่คือขี้เกลือเป็นแบบนี้นี่ เขาจะเป็น ผงคล้ายๆผงแป้ง แบบนี้ห้ามเป่าเด็ดขาดนะครับให้ใช้น้ำเปล่าสะอาด แล้วก็แปรงสีฟันนะครับ วิธีการทำความสะอาดก็ง่ายๆครับ เนี่ย ขัดออกถ้ามีที่เป่าลมก็เป่าถ้าไม่มีที่เป่าลมก็ใช้ผ้าสะอาดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าฝุ่น ฝุ่นตัวนี้ของฝุ่นขี้เกลือของแบตเตอรี่อ่าส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราสูดดมเข้าไปบ่อยๆนานๆก็ทำให้ระบบทางเดินหายใจของเราไม่ดีนะครับอ่าเราก็ใช้น้ำเปล่ากับแปรงสีฟันล้างทำความสะอาดก็จะสะอาดแบบนี้ฮะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นการวิธีการทำความสะอาดนะครับ แก้ปัญหาตรงจุดจบหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า